ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง ผลกระทบที่ปฏิเสธไม่ได้ของถ้อยคำ ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด พี่น้องคะ ฤทธิ์อำนาจของถ้อยคำเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ดังเป็นที่ประจักษ์จากการทดลองอันเป็นนวัตกรรมที่นักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งได้ทำเมื่อหลายปีก่อน เขาได้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของถ้อยคำที่มีต่อน้ำ นักวิทยาศาสตร์นำน้ำใส่ขวดต่างๆ และพูดถ้อยคำที่แตกต่างกันกับแต่ละขวด กับบางขวด เขาพูดถ้อยคำที่ใจดีและเปี่ยมด้วยความรักว่า คุณวิเศษ คุณสวยงาม ขวดเหล่านี้สร้างผลึกที่สวยงามและกลมกลืน กับบางขวดที่เหลือ เขาพูดถ้อยคำที่รุนแรงและเชิงลบ เช่น แกน่าเกลียด แย่มาก และไร้ค่า ขวดเหล่านั้นก่อรูปผลึกที่บิดเบี้ยว และไม่น่าดึงดูด พี่น้องคะ การทดลองนี้เผยให้เห็นบทเรียนที่สำคัญ จงระลึกว่าร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สองในสามของร่างกาย ด้วยเหตุนี้ ถ้อยคำที่คุณพูดกับตัวเองและร่างกายของคุณจึงมีผลกระทบที่จับต้องได้ เมื่อคุณใช้ถ้อยคำเชิงลบซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะทำให้ผลึกน้ำภายในตัวคุณบิดเบี้ยว เมื่อเวลาผ่านไป การบิดเบี้ยวนี้อาจปรากฏออกมาเป็นโรคทางกายภาพ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องระมัดระวังในการพูด เพราะถ้อยคำที่คุณเลือกอาจนำมาซึ่งชีวิตหรือความพินาศต่อร่างกายของคุณเอง อย่าพูดความคิดเห็นที่แย่ เช่น งานนี้กำลังฆ่าฉัน คุณอาจคิดว่ามันไร้พิษภัย แต่การแสดงออกเช่นนี้ สร้างความเสียหายต่อผลึกน้ำในร่างกายของคุณ หลังจากหลายปีแห่งการพูดถ้อยคำเชิงลบเช่นนี้ คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังทนทุกข์กับสภาวะสุขภาพที่ไม่อาจอธิบายได้ พี่น้องคะ จงระลึกว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้อยคำของคุณมีพลังสร้างสรรค์ จงพูดถ้อยคำแห่งชีวิต สุขภาพ และพลังให้กับตัวเอง ผลึกในร่างกายของคุณตอบสนองต่อถ้อยคำ และการพูดของคุณมีศักยภาพที่จะรักษา เปลี่ยนแปลง และฟื้นฟูร่างกายของคุณ จงคิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ การพูดของฉันสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า นำชีวิต สุขภาพ และสันติสุขมายังร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ ความรักและความหวัง และร่างกายของฉันตอบสนองต่อถ้อยคำเหล่านี้ ทำงานอย่างสมบูรณ์เพื่อพระสิริของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์